สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะทีม Health Coach ของโรงพยาบาลเคียนซานะคะ ร่วมกับผู้ช่วย Health Coach นะคะ ก็คือพี่ๆอสมในพื้นที่ของเรานะคะ วันนี้เราจะลงพื้นที่ไปชักชวนให้กับผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงในพื้นที่ของเรานะคะ มาเข้าร่วมไลน์กลุ่ม Health Coach นะคะของโรงพยาบาลเคียนซานะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยของเรานะคะ มีพี่เลี้ยงประจำกายนะคะ ในการดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับประทานอาหาร การกินยา การออกกำลังกายนะคะ เพราะเรื่องสุขภาพไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำเพียงคนเดียว พร้อมไหมคะ ไปกันค่ะ
I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a doll. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your
มาแล้วจ้า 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 วันนี้เรามาเชิญชวนชาวบ้านเข้ากลุ่ม Health Coach กันนะคะ
ในบ้านคนไข้อยู่ในเดียว
เดี๋ยวคนข้าวไปโน่นนั่นนี่
ดูอ่ะกระแทกอยู่
ได้อะ เดี๋ยวก็ตกใจไหมเรามัน
ที่นี่
ทีนี้
เป็นทำไรกัน
เจ็บแรงเอ้าเย้า
วันนี้ที่นี่วันนี้
สวัสดีค่ะ
เรามาเยี่ยมที่นี่นี่
นี่
สวัสดีค่ะ
ก็ใส่มาทำงานแน่นพอดี
ไอ้
สวัสดีค่ะ
มาถึงที่เลยนะคะ
มาป้าโรงพยาบาลค่ะ
ที่นี่เป็นผู้ป่วยเบาหวานใช่ไหมคะ
เป็นแต่ว่าไม่ได้
ป่านี่10 โมงว่าแล้วจนกินข้าวกินยาอย่างนี้
หน้าที่ลืมเลยแหละวันนี้เพราะว่า
อ้าว
อ้าว
เขาตั้งแกเวียนเพียงทุกเวียนสักนิด
อ๋อ
ซึ่งแต่ว่าธรรมดาจะกินทุกวันเลยวันนี้ไม่รู้เพื่อลืมนิดนึง
ไปแล้วป่านนี้ดีว่านะพี่นี่นะ
ต่อไปจะไม่ลืม
พวกเรา
ต่อไปจะไม่ลืม
จะไม่ลืม
กับพ่อ เราก็คิดโครงการดีๆเพื่อผู้ป่วยเบาหวาน
ค่ะ
ชวนให้ผู้ป่วยเบาหวานทุกคนเข้าอยู่ในกลุ่มไลน์ ของโรงพยาบาล
Health Coach
Health Coach ของโรงพยาบาล
Health Coach ก็คือในเนี้ยค่ะก็จะเป็นมีพี่เลี้ยงนะคะ โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเป็นพี่เลี้ยงอยู่ในกลุ่มไลน์นี้นะคะ ก็จะคอยให้คำปรึกษากับคนไข้ถ้าสมมติเราไปนี้สงสัยไว้เรื่องการกินอาหาร การออกกำลังกาย การกินยานะก็สามารถถามไปได้ในไลน์นี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องมาสแกนก่อน สแกนเข้าในไลน์เนี่ยพอสแกนปุ๊บมันก็จะเข้าไปอยู่ในไลน์นี่เลยนะซึ่งก็ถ้าบดีเข้าแล้วก็ชวนเพื่อนได้ มีเพื่อนเป็นเบาหวานบ้างไหมอะ
เป็นกันเลย
เป็นละกะลุยใช่ไหม <laughs> ชวนนะพี่โอนะชวนได้ชวนเข้ามาอยู่ในนี้แหละเพราะว่าในเนี่ยจะมีแต่สาระดีๆนะให้คำแนะนำคนไข้นะเอาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้จริงๆนะคะ
อ๋อ
สนใจไหม
สนใจเกี่ยวกับราคา
สนใจเอาเดี๋ยวโทรศัพท์มาเลยนะคะนั้นนะ
เอาโทรศัพท์เปิดมา
โทรศัพท์
โทรศัพท์มาเลยค่ะนั้นเดี๋ยวพี่โยช่วยมีเน็ตไหมอ่ะ
มี
น่ามี
มีนะ
พี่เยาช่วยพี่เยาช่วยหน่อย
ช่วยพี่เอา
อสมนั่นจะเป็นคนคอยดูแลนะ
เอ็นนะเอ็น
ดีเมื่อนะมีไลน์แล้วนะพอเรามีได้เราได้สักทายกันต่างไลน์มีได้เขาก็แนะนำเราไม่ข้องใจได้เราก็ถามได้เลยซึ่งก็ ไอ้ต่อไปอันไอ้ โทรศัพท์นี่จะใส่ไลน์ไว้ตรงบ้านไว้ซึ่งพอมีได้ทักไปทันทีไม่ว่าที่เรื่องไรทักได้ใช่ไหมคะ
เรื่อง
ได้ค่ะ
เรื่องอาหาร
อาหารกินยา
ออกกำลังกายการกินยาทำปันกับมือ ไอ้ได้ควรกิน
ต่อไปจะไม่
เท้าเลยได้ปะนั้นเนี่ย
จะไม่ให้ลืมเพราะย่าเป็นสิ่งจำ
โปโอสุพัฒน์จันทมยาแก
ก็
คิดทำขึ้นมาเพื่อผู้ป่วยเพื่อได้การเข้าถึงเพื่อได้การปฏิสัมพันธ์เพื่อได้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ถ้าถึงตัวถึงทีนะ
นั่นเลยเหมือนกับเราอยู่ในครัวก็เต้นคนหนึ่งกันเลย พอตัวไปเท
คนไข้คนอื่นต่อนะ
หมู่อื่นก็แล้วขอบคุณพี่นี่มาก
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โค้ชเคียนซาเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน NCD หายได้ที่เคียนซา
Is it be a victim? Is it be a doll? I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone.